การดูแลผู้สูงอายุช่วงฤดูฝนอันนี้ถามจริงดูแลผู้สูงอายุช่วงเวลาปกติกับช่วงฤดูฝนมันต่างกันยังไงเหรอจ๊ะที่จริงมันก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆที่จะต้องรู้อันที่หนึ่งก่อนนะคะ รู้ไหมว่าผู้สูงอายุเนี่ยกล้ามเนื้อฝ่อนะทุกปีที่เราอายุมากขึ้นนะครับกล้ามเนื้อเราจะค่อยๆฝ่อลงเรื่อยๆร่วมกับไขมันก็จะค่อยๆน้อยลงเรื่อยๆเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันแปลว่าอะไรรู้ไหมแปลว่าเราจะไม่มีโรงงานที่เผาไขมันแล้วสร้างความอบอุ่นให้ร่างกายกล้ามเนื้อคือโรงงานเผาผลาญไขมันเนาะไขมันก็คือเป็นแหล่งเชื้อเพลิงให้กล้ามเนื้อเผาผลาญเนาะดังนั้นในเมื่อโรงงานก็เล็กเชื้อเพลิงก็น้อยลงผู้สูงอายุจะหนาวง่ายถ้าเธอสังเกตที่บ้านเธอถ้ามีผู้สูงอายุเนาะผู้สูงอายุจะหนาวง่ายมากนี่แหละครับพอช่วงฝนตกอากาศมันก็จะเย็นเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมก็ต้องดูแลเรื่องให้ร่างกายเนี่ยได้รับความอบอุ่นนะครับ สองก็คือว่าผู้สูงอายุเนี่ยผิวหนังเขาจะค่อนข้างเปราะบางก็คือผิวหนังมันก็เสื่อมเนาะมันจะเป็นแผลได้ง่ายมากมีโอกาสติดเชื้อได้ง่ายเคยบอกไปแล้วเนาะว่าช่วงฤดูฝนเนี่ยมันติดเชื้อทางผิวหนังได้ง่ายถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหนึ่งคือถ้าสมมุติมีเกา มีผื่นอะไรขึ้นเนี่ยอย่าเกา มีอาการคันอย่าเกา มีผื่นขึ้นอย่าเกา ควรจะหายาทาหรือมาพบแพทย์ดีกว่าเพราะยิ่งคันยิ่งเกาเนี่ยมันก็จะมีโอกาสเกิดแผลแล้วก็มีโอกาสติดเชื้อได้ง่าย อีกอันนึงที่ควรจะต้องระวังมากๆเลยก็คือเรื่องอุบัติเหตุครับหมอเนี่ยเป็นคนที่ดูแลคนไข้สูงอายุค่อนข้างเยอะนะโรคสมองเสื่อมใดๆอย่างเงี้ยโรคเส้นเลือดสมองเนี่ยก็จะเป็นโรคของผู้สูงอายุ ไม่เคยเจอผู้ป่วยคนไหนที่เสียชีวิตด้วยโรคสมองเสื่อมเลยแต่โรคสมองเสื่อมเนี่ยหลายครั้งทำให้ผู้ป่วยอะทรงตัวไม่ได้ล้มแล้วก็เกิดอุบัติเหตุแล้วยิ่งฝนตกกับเธอคือแบบพื้นมันก็จะแฉะใช่ไหมมันก็ลื่นล้มได้ง่ายเธอลองนึกดูนะว่าคนอื่นเดินย่ำเข้าย่ำออกในบ้านอะไรอย่างเงี้ยมีเศษน้ำในบ้านอยู่อย่างเงี้ยคนแก่เขาตาเขามองไม่เห็นหรอกบางทีเขาเดินลื่นแล้วก็ล้มไปเลยคนแก่ล้มทีนึงอ่ะเป็นเรื่องใหญ่นะเธอดังนั้นต้องระมัดระวังเรื่องอุบัติเหตุเป็นหลักเลยนะครับแล้วก็อย่างอื่นๆเนี่ยการโรคติดเชื้อใดๆนี่แหละโรคติดเชื้อทางเดินอาหารโรคติดเชื้อในทางเดินหายใจแล้วก็เรื่องตาเรื่องเล็บอะไรเงี้ยต้องระวังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นที่จริงไม่ว่าจะเป็นฤดูไหนๆคนแก่ก็ต้องได้รับการดูแลแบบเอ็กซ์ตร้าเหมือนกันนะครับ